จ้ะ เอออยู่ในรถนั่นเหรอ สวัสดีค่ะมอมอค่ะ และที่นี่คุณกำลังอยู่ที่ MaUdom Style นี่จะเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ชาติหมาแฮ่นะคะ เป็นการรีวิวห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำที่มีความปลื้มปริ่มมาก เคยเจอครั้งแรก เคยมาที่นี่ครั้งแรกนะคะ เมื่อหลายเดือนมาแล้วลูกค้าขามาส่งน้องหมา และครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พยายามตามหา และก็แวะทุกปั๊มในเส้นทางนี้นะคะ แล้วก็มาเจอแล้ว ปั๊มเชลอยู่ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา คือมันสวยงามนะแม่บางทีล่ะเห็นแล้วมันแบบอดใจไม่ได้ที่อยากจะเก็บภาพความประทับใจนี้ไปฝากทุกคนนะจ๊ะ งั้นเราไปดูห้องน้ำด้านในว่ามันจะกุ้มกลิ่มขนาดไหนไปจ้ะ ไปติลา ไปเบิ่งติลา ปะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ ไปที่ห้องน้ำหญิงเอาถอยถอยมาก่อนเสเบิงอันแรก นี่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 อันนี้ห้องน้ำหญิงเห็นไหม สวยนะคะ สวยมากคือชอบ ใหญ่เบิงนะคะ คือมันอยู่ที่ปั๊มนี้นะคะ อยู่เป็นปั๊มเชลอยู่ที่อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมาเห็นบอกของบน คือมันดูธรรมดาแต่มันดูเรียบหรู ข่อยสอบนะคะข่อยก็เลยสิทายไว้เบิงเอง แล้วเอามาเพืองมูเจ้านำนี่ดู สวยมากแม่นะคะ เป็นบ้าเดี๋ยวมือโถโถขี่โถขี่โถส้วม บ้า มือนี้บริคัตที่นี่นะ พัดโทพัด นี่ถ้ามองมุมนี้จะสวยมาก กริบกริบกริบ แล้วแล้วแล้ว เห็นไหมเขาจะทำมองไม่เห็น อ่ะสวยนั่นแหละสรุปคือสวย อ้าวไปดูห้องน้ำหญิงมา จะมีกระจกกระจกกระจกเห็นเห็นข่อยบ่อ้าข่อยก็สวยเหมาะสมกับห้องน้ำ อ้าวอ้าวอ้าว นี่เห็นไหมคือมันดูโล่งดูโปร่งดูสบายดูปลอดภัยนะคะเอามานี่เข้ามาตรงนี้ก็จะเจอห้องน้ำผู้หญิงซ้ายและขวาเลือกเอาเลยนะคะ เป็นปั๊มเชลค่ะเป็นปั๊มเชล น่า แน่ ป๊าด รีวิวยังบ่รีวิวรีวิวของน้ำโพดสะโพอีแม่นะคะนี่จะเป็นโถส้วมแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คือที่ไหนก็มีแหละค่ะโถส้วมนะคะแต่มันดูสวยมันดูโล่งมันดูสบายตา มันดูเย็นๆนะคะก็เลยอยากใส่พ่อแม่พี่น้องประเทศไทยได้เบิงค่ะเผื่อใครจะเอาเป็นไอเดียนะคะทำห้องน้ำประมาณนี้ไว้ที่ท้องไร่ทุ่งท้องนานะคะ งามบ่งามน้อยแม่เนาะ งามคอยนี่งามบ่ ก็เลิศเออนะคะไม่ได้เกี่ยวกับห้องน้ำอีดอกนะคะ อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชักโครก มีสองฝั่งค่ะ ผู้ใดมักนั่งย่องย่องมังนักมังด้นด้นก็เลือกเอาเลย นี่ประมาณนี้นะคะ ห้องน้ำผู้หญิงเนาะ ไปดิไพ่เบิ่งของหนังผู้ชายมันเป็นแบบใดอ่ะชอบผู้ชายนะคะ ออกมาค่ะ ออกมาค่ะ นี่จะเป็นนี่ก็จะเป็นพัดลมเดี๋ยวให้เบิ่งพัดลมก่อนเขาจะมีพัดลมให้เฮานำมันก็จะเย็นเย็นดีเห็นไหมนี่พัดลมอยู่ด้านบนนะคะ ไม่ร้อนนั่งในมดมือนั่งเบิ่งซีรีส์มดมือก็ได้นั่งในห้องน้ำเด้อน่ารักมีต้นไม้ด้วย นี่ ดูแล้วสดชื่นแจ่มใสอ้าวห้องน้ำผู้ชาย ไปค่ะคุณผู้ชายไปดูห้องน้ำผู้ชายนะคะ
<coughs> สำหรับห้องน้ำผู้ชายนะก็จะแบบว่า เก๋ไปอีกแบบนะครับ ก็คือแบบ นี่ดีไซน์ก็จะเหมือนกับห้องน้ำผู้หญิงนั่นแหละฮะ แต่ว่าเพิ่มเติมเข้ามาก็คือว่ามีโถโถฉี่ตรงนี้นะ นี่สวยงามนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันอีก